สวัสดีค่ะ ติ๊กพิชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะก็ต้องขอเริ่มต้นด้วยข่าวของ Big Deals ที่เกิดขึ้นในเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือข่าวของแอนโทนีจากอาแจกค่ะ มีรายงานออกมานะคะจากนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเดวิดออนสตรีนทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโน่นะคะที่เป็นนักข่าวระดับ tier หนึ่งต่างรายงานตรงกันนะคะว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ปิดดีลแอนโทนีจากอาแจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนราคาค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรนะคะ ซึ่งราคานี้ต้องบอกว่ารายงานตรงกันด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็น big deal จริงๆนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยยื่นไปที่ แปดสิบ ล้านยูโร แต่ก็ถูกทางด้านของอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะคะ ปฏิเสธอยู่ตลอดเวลาค่ะ จนท้ายที่สุดนะคะ ก็มาสามารถตกลงดีลกันได้ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร ส่วนทางด้านของการเซ็นสัญญาค่ะ มีรายงานว่าทางด้านของแอนโทนีนะคะจะเซ็นสัญญากับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วยกันค่ะ ข่าวต่อไปยังคงอยู่ที่เรื่องของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ สกอตต์แม็กโทมิเนมิดฟิลด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาให้สัมภาษณ์กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมค่ะว่าให้รักษาไฟในตัวเอาไว้นะคะแล้วก็ยังบอกด้วยค่ะว่าสปิริตคือสิ่งที่จะพาทีมประสบความสำเร็จค่ะ หลังจากที่ท็อตแนมฮอสเปอร์บุกไปเอาชนะเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ หลังเกมค่ะ อันโตนิโอคอนเต้กุนซือทีมได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ ยอมรับค่ะว่าการไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะคะ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ถึง สอง ประตูต่อศูนย์ก็ตาม นอกจากนี้นะคะ อันโตนิโอคอนเต้ยังได้ออกมากระตุ้นลูกทีมนะคะว่าการเล่นในพรีเมียร์ลีกไม่ใช่เรื่องง่ายห้ามแผ่วโดยเด็ดขาด ให้ถือซะว่าเกมแต่ละเกมในพรีเมียร์ลีกคือสงครามค่ะ เรียกว่าโชคไม่ค่อยดีเลยนะคะสำหรับสตีเวนเจอร์ราร์ดแล้วก็สถานการณ์การเป็นกุนซือทีมของแอสตันวิลล่าไม่ค่อยดีเลยค่ะ ล่าสุดนะคะพวกเขายังคงเปิดบ้านพ่ายต่อขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเกมนี้นะคะแฟนบอลของแอสตันวิลล่าได้มีการโห่สตีเวนเจอร์ราร์ดนะคะซึ่งเป็นกุนซือทีมหลังเกมอีกด้วยค่ะ ทางด้านของสตีเวนเจอร์ราร์ดนะคะเขาได้ให้สัมภาษณ์นะคะโดยเขาเข้าใจค่ะว่าสิ่งที่แฟนบอลโห่เขานะคะแล้วก็ยังยอมรับค่ะว่าทีมมีความโชคร้ายนิดๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีข่าวรายงานอีกด้วยนะคะว่าแฟนบอลแอสตันวิลล่ามีการเรียกร้องให้สโมสรปลดสตีเวนเจอร์ราร์ดออกจากการเป็นกุนซือทีมทันทีค่ะ เนื่องจากว่ามีผลงานที่ย่ำแย่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย